มีโตครับพี่น้องมีโตมีโต มีโตครับมีโต บังนี้มีโตครับบังนี้มีโต ว้าว กับพี่น้องมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดบังลั่นนะครับ จากท่อ พี วี ซี นะครับ ไปลองใส่เอียนเบิ่งนะครับ เทื่อแรกนะครับลองเบิ่งว่าสิ มันสิมานบ่นะครับ มันสิพอหาอยากหากินได้บ่นะครับ ไปติดตามเบิ่งครับ นะครับผมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องตอนนี้ผมเฮ็ด นะครับตอนนี้เฮ็ดบังลั่นเรียบร้อยนะครับมีมีอยู่หกบังนะครับ นะครับ อันนี้ใส่ท่อ พี วี ซี ขนาด นิ้วครึ่งนะครับท่อนิ้วครึ่งนะครับมาห่อนกับ ยุ่ม เอาไฟล้นปิดก้นไว้นะครับแล้วก็เจาะหูครับหูอากาศนะครับแล้วก็ ใส่ขวดแชมพูนะครับปาดเป็นวงรีเนาะลักษณะเป็นวงรีนะครับเฮ็ดเป็นลิ้นนะครับ แล้วก็เอาน็อตสกรูยึดไว้นะครับ นะครับถ้าเป็นไปตามแผนนี้ เราเอาอาหารเหยื่อเข้าไปในนี่นะครับ นะครับแล้วก็ตัวปลาไหลเนี่ยมันสิเข้ามาเข้าทางนี้นะครับดันไอ้ตัว ลิ้นนี่เข้าไปได้แต่ว่าที่ดันขึ้นออกมาบ่ได้นะครับ นะครับมือสองห้องกะทิ ผัดเผ็ดครับ เจอกันครับ นะครับ พี่น้องสำหรับเหยื่อผมใส่เป็นใส่เดือนนะครับเป็นเป็นใส่เดือนเนาะแล้วก็ซับซับนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะตักหยอดเข้าไปในในบังนี้เลยนะครับ นะครับพี่น้องพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะไปหา จุดวางเลยนะครับ อันนี้ต้องย้ำว่านะครับผมมันเคยใส่นะครับอันนี้ครั้งแรกของชีวิตเลยนะครับ สำหรับการเห็ดและการใส่นะครับ ไปลองเบิ่งครับ นะครับแรกแหกมานะครับลงแจเลยนะครับ จากคนใส่กันแนวใดนะครับ นะครับพี่น้องเดี๋ยวใส่ไปแล้วหกหลังนะครับเดี๋ยวมื้อเช้าเราจะมายามเบิ่งทีเดียวนะครับ มัน สิพอได้ผัดเผ็ดบ่มื้อเช้านะครับ ถ้าเป็นไปตามแผนนี้ เอาสักสะหกหลังสักสามโตครับกำลังดีผัดเผ็ดจานที่ใหญ่นะครับมื้อเช้าไปมื้อเช้าเจอกันครับ นะครับหลังจากที่หมู่บ้านนะครับยามแลงก็มาใส่ บังลั่นไว้นะครับหกบังเนาะนะครับเดี๋ยวเช้านี้เราสิมาลองยามเบิ่งนะครับ ถ้าเป็นไปตามแผนนี่เราสิมีผัดเผ็ดปลาไหลกินอย่างอร่อยนะครับไปติดตามเบิ่งครับ เงียบกิ๊บครับ มีโตครับพี่น้องมีโตมีโต มีโตครับมีโต บังนี่มีโตครับบังนี่มีโต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของมาใส่เบิ่ง บังนี่มีโตนะครับ บังไหนบังไหน บังนี่บังนี่ ว้าว เป็นไปตามแผนครับ หนึ่งแต้มครับ มีโตครับมีโต สองแต้มครับมัน เรียบร้อยครับผัดเผ็ด ครับผมพี่น้องนะครับสรุปผลงานนะครับได้เอียนมาสองตัวนะครับอันนี้สามตัวนี่เพราะว่า ใส่เบ็ดได้ตัวหนึ่งนะครับสรุปว่าได้เอียนสองตัวนะครับหลังจากที่เฮาเฮ็ดบังลั่นนะครับแล้วก็ไปลองใส่เบิ่งนะครับแล้วทีนี้เฮาสิมา สร้างสรรค์เมนูนะครับที่รสเด็ดนะครับรสเลิศรสนะครับเราสิผัดเผ็ดนะครับ สูตร สูตรมั่วนะครับสูตรของอีสานแดนวิมานนะครับสูตรมั่วนะครับ ก็ เราติดตามมั้งครับท่านสิเป็นตากินบ่ มาเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิไปซับอันนี้ออกก่อนนะครับที่ไปซับท่านเป็นเป็นตอนๆเนาะเป็นเป็นตะกินกว่านี้ ว่าสิลองผัดเบิดโตนบ่ให้เฮ็ดนะครับ นะลอง นะครับพี่น้อง นะครับได้มา จานหนึ่งนะครับถ้วยหนึ่งนะครับนาสีเพียงพอนะครับสำหรับอาหารนะครับสำหรับอิ่มนะครับนาสีอิ่มอยู่นะครับ ก็ บ่มันนะครับแต่ว่าก็ ก็พอได้กินนะครับมาเอามาผัดเผ็ดกัน นะครับแล้วก็ตำบักพริกเพิ่มความเผ็ดนะครับที่จริงมันมีพริกมีพริกแกงอยู่นะครับ แบบรสเด็ดๆไปเลย กระเทียมครับ พริกแกงครับ นะครับ นะครับพี่น้องพริกแกงนี่เขามาตำ พริกใส่กับกระเทียมนะครับเพิ่มรสรสชาติความความเผ็ดและความเข้มข้นนะครับแล้วก็เอาลงไปคั่วเลย ขั่วให้หอมๆเลยนะครับ ผัดเครื่องหอมแล้วเขาก็เอาปลาไหลใส่เลยนะครับ ปรุงเลยครับซอสหอยใส่เลยครับ ผงนัวครับ ใส่ได้แซ่บหลายครับ น้ำตาลนิดหน่อยครับ น้ำปลาครับ รสดีครับ หมดแล้ว พริกไทยอ่อนครับ ใส่น้ำจักหน่อยนะครับ
โอ้ เป็นกันเฮา
อ๋อใส่หลายมันสิตวงลวง
เลยคักเลยครับ
แซ่บครับ หอม กลมกล่อมแซ่บเลือดรสครับ ทาน ใส่กะเพราใส่เลย นะครับพี่น้องผมเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูที่ เลิศรสนะครับสำหรับมื้อนี้นะฮะ ก็ เป็นผัดเผ็ดปลาไหลนะครับสูตร อีสานแดนวิมานเนาะนะครับเดี๋ยวซิมเบิ่งว่ามันรสชาติมันสิ พอไปวัดไปว่าได้บ่นะ
ไปกินจิ้มพ่อไป ไปพ่อจิ้มแมว
แซ่บครับ ผ่านครับระดับภัตตาคารห้าดาวครับเป็นได้ทั้งกับแกล้มกับข้าวครับแต่สำหรับมื้อนี้เป็นกับข้าวนะครับ ครับมาพี่น้องกินข้าวนำกันบัด นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ที่ ขอฝากพี่ฝากน้องทำนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานอีสานแดนวิมานเนาะนะครับสำหรับเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ